ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นลิน วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด หนึ่ง กับ หก เจาะ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หนึ่งสาม หนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่ง ชุด สาม ตัว หกหกหนึ่ง แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สาม กับ หก เจาะ สามหก สามเจ็ด สามแปด หกเจ็ด หกแปด และ หกเก้า ชุด สาม ตัว เจ็ดสองสาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง เจาะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองหก สองเจ็ด และ สองแปด ชุด สาม ตัว ห้าสองเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ